เรขาคณิตและภาคตัดกรวย พี่แวะแค่เรื่องของ การได้กราฟพาราโบลาและไฮเปอร์โบลานะครับ พี่ไม่ได้มาสอนทั้งหมดที่เกี่ยวเรื่อง วงกลม วงรีเรื่องรายละเอียดมันเยอะมากนะครับ ถ้าใครจำได้มันอยู่ในตอนม.4 เทอม2นะครับ พี่อยากจะแค่ไฮไลท์เรื่องพาราโบลากับไฮเปอร์โบลาเฉยๆ เพราะความต่างมันคือถ้าพาราโบลาเนี่ยมันคือส่วนที่มันโค้งไม่บนก็ล่างใช่ไหมครับ ส่วนไฮเปอร์โบลาเนี่ยเขาจะเรียกว่าตะแคงเขาจะเรียกว่าถ้าแบบพาราโบลาเนี่ยโค้งคว่ำหรือหงายใช่ไหมครับ เป็นโค้งคว่ำหรือหงาย ซึ่งตัวสมการของพาราโบลามันจะอยู่ในลักษณะของ y เท่ากับ อะไรสักอย่างหนึ่ง x กำลังสองนะครับ คือกำลังมันไม่เท่ากันนะครับ อันนึงเป็น 1 อันนึงเป็น 2 วิธีจำก็คือว่าถ้าเป็นพาราโบลาเนี่ย x กำลังสองก็คือเหมือนที่เราเคยเรียนมาตอนตั้งแต่มต้น ให้นึกย้อนกลับไปตอนเรียนมต้น เราเคยเรียนพาราโบลาอยู่ณเวลานั้นเรายังไม่เข้าใจเรื่อง y กำลังสองเราเรียนแต่แค่ x กำลังสองพาราโบลาเลยมาก่อนไฮเปอร์โบลาเป็นของใหม่ไฮเปอร์บ้าๆบอๆอะไรแบบโทษโทษโทษไม่ใช่เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ขอโทษขอโทษขอโทษ <laughs> ไม่ได้จะว่าคนไฮเปอร์เป็นคนบ้าๆบอๆไม่เอา ไฮเปอร์โบลาเป็นของใหม่นะครับยังไม่ค่อยเข้าใจกันมากก็เลยงงนะฮะ อะไรวะไฮเปอร์โบลามี 2 แบบคือตะแคง ตะแคงซ้ายกับตะแคงขวาถูกไหมครับถ้าตะแคงขวาก็คือมันก็จะอยู่ในรูป x เท่ากับ y กำลังสองแบบนี้นะครับ วิธีการดูคือดูสัมประสิทธิ์ข้างหน้า ถ้าตะแคงขวาแบบนี้คือเป็นเครื่องหมายบวก ถ้าตะแคงซ้ายคือเครื่องหมายลบ พาราโบลาถ้าข้างหน้าเป็นเครื่องหมายบวกคือหงาย ค่าข้างหน้าเป็นเครื่องข้างหน้า x กำลังสองเป็นเครื่องหมายลบ คือหมายถึงการคว่ำเหตุผลที่เราต้องรู้เรื่องเรขาคณิตภาคตัดกรวยตัวนี้คือเพื่ออะไร เพื่อที่เราจะเดาได้ว่ากราฟมันควรจะเป็นรูปแบบไหน เพราะว่าถ้าเกิดเรารู้แล้วนะครับว่าพาราโบลามันอยู่ในรูปแบบของ y เท่ากับ x กำลังสอง ไฮเปอร์โบลา x เท่ากับ y กำลังสองแล้วเนี่ย เวลาเราทำเรื่องของสมการเราจะพอคาดเดาได้ว่าเส้นมันจะเป็นประมาณไหนนะครับเพื่อให้เห็นภาพพี่ตัดมาที่ แบบฝึกหัดเลยนะครับ จากสมการคาบการแกว่งของลูกตุ้มนาฬิกาครับ t เท่ากับ2 pi square root L ส่วน g เป็นการที่เรารู้กันว่าคาบในการแกว่งลูกตุ้มของนาฬิกาขึ้นกับความยาวของเส้นเชือก จงวาดกราฟตามแกนที่กำหนดให้นะครับอายกตัวอย่างเริ่มอย่างเช่น ถ้าเราพูดถึงกราฟที่เป็นกราฟ t เวลานะครับกับความยาวของเส้นเชือก เราจะพบว่ามันเป็นความสัมพันธ์ระหว่าง t กับ square root L ซึ่ง t กับ square root L ตรงนี้เนี่ย มันก็เป็นความสัมพันธ์อะไรครับ ที่เป็น t คือกำลัง 1 และ L คือกำลัง1ส่วน2โอเคไหมเพื่อให้มันง่ายขึ้นพี่อาจจะเขียนว่าทำไมครับ มันคือ t กำลัง2นะครับ แปลตาม ถ้าสมมติว่าพี่กำลัง2ทั้งสองฝั่ง เราก็จะได้รูปแบบสมการที่เป็นอะไรครับ เอางี้เอางี้เดี๋ยวย้อนกลับมาก่อน เราก็จะเห็นว่า มันจะเป็นเหมือนภาพอะไรครับ ถ้าเราพูดถึง y กำลัง 1 กับ L คือ x คือ x กำลัง1ส่วน2แบบนี้เนี่ยเราจะเห็นว่ามันเหมือนกับรูปแบบของไฮเปอร์โบลาดูดีๆนะมันจะเหมือนรูปแบบของไฮเปอร์โบลาโดยที่ทำไมครับโดยที่ x เป็นกำลังที่น้อยกว่า2เท่าถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย x กำลัง1ส่วน2กับ y กำลัง1เนี่ยคือ y เหมือนเป็นเหมือน y เป็น2อ่ะและ x เป็น1ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย กราฟมันจะเป็นกราฟไฮเปอร์โบลาแต่กราฟไฮเปอร์โบลาเนี้ยมันมีเงื่อนไขอันหนึ่งคือ L มันไม่สามารถเป็นลบได้ คือค่า x ไม่สามารถเป็นลบได้ นะแล้วค่าคาบเนี่ย คือ x ไม่สามารถเป็นลบได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้น1ก็คือกราฟที่อยู่ไฮเปอร์โบลาทางฝั่งซ้ายมันไปไม่ได้มันก็จะเหลือแค่ตะแคงขวาแต่ตะแคงขวาเนี่ยกราฟมันเป็นทั้งบนทั้งล่างหรือเปล่า จะเป็นทั้งบนทั้งล่างได้หรือไม่ก็ต้องดูต้นตอของมันว่าทำไมครับคาบของเราต้องมีค่ามากกว่า0เสมอ เพราะตามสมการนี้ ค่าของ root มันติดลบไม่ได้ถูกไหมครับค่าของ root ออกมามันติดลบไม่ได้ดังนั้นคาบไฮเปอร์โบลาจริงๆมันต้องเป็นไฮเปอร์โบลาที่เป็นตะแคงขวาแบบนี้เราเลยต้องเขียนได้แค่ครึ่งเสี้ยวเพราะว่า ครึ่งล่างมันไปไม่ได้มันไม่มีค่า y ที่ติดลบหรือไม่มีค่า t ที่คาบที่มันติดลบดังนั้นกราฟที่เป็น t กับ l เนี่ยมันเลยจะเป็นกราฟเป็นคาบลักษณะของไฮเปอร์โบลานะครับตะแคงขวาที่ผ่านจุด00แต่กลับกันถ้าเราเขียนกราฟระหว่างคาบกับ root L เลยอันนี้คือกราฟเส้นตรง ถูกไหมครับเพราะมันเหมือนการเขียน y เท่ากับ mx ถูกไหมครับ t เท่ากับ2 pi square root L ส่วน g เนี่ยเหมือนเป็นการเขียนระหว่างอะไรครับ t กับ root L แบบนี้มันคือ y เท่ากับ mx เลยนะครับซึ่งการเขียนแบบนี้ก็เป็นเส้นตรงแน่นอน 100% เพราะว่ามันเป็นการเขียนในออเดอร์กำลัง1เหมือนกันแต่ถ้าเป็น t กำลัง2ความหมายคล้ายๆกับตรงนี้เลยถ้าเกิดเราเอากราฟนี้ยกกำลัง2มันก็จะกลายเป็นคาบกำลัง2เท่ากับ4 พายกำลัง2ส่วน g คูณกับ l แบบนี้มันคือการเขียนคาบกำลัง2กับ l คือ y เท่ากับ m m x เช่นกัน กราฟนี้ก็จะกลายเป็นกราฟ เส้นตรงเหมือนกัน โอเคนะครับโอเคนะครับอ่ะนี่ก็คือ เหมือนพยายามที่จะลิงก์ให้มาว่าถ้าเราเข้าใจรูปแบบของกราฟหรืออะไรตรงนี้แล้วเนี่ยเราสามารถที่จะนึกภาพของตัวกราฟตรงนี้ได้นะครับ โอเค